วันนี้ทีม บิณฑบาตความทุกข์นะ ออกเยี่ยม ของไปเยี่ยม ครอบครัวที่ ติดโควิดนะ16 ครอบครัวด้วยกัน 16 บ้าน หมู่ 1 หมู่ 2 นำโดยกำนัน ของเราเนี่ยนะ ซึ่งเป็นประธานกองทุน นะทั้ง หลวงตาน้อยกับพระใหม่ก็ไป นะ ทีมของรพ.สต.พระชุมพล นะ ก็ไปกันหลายฝ่ายนะทั้ง ท้องที่ท้องถิ่นไปกัน น่าสงสารนะบางบ้านนี่ติดทั้งบ้านนะ ลูกเล็กเด็กแดงติดหมดเลย นะปู่ย่าตายายเป็น <laughs> ทั้งบ้าน 6-7 คน ไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะ ที่จริงแล้วในพระชุมพลเองเนี่ย500-600 คนก็ไปแล้วมั้ง นะ เยี่ยมไม่ไหวนะก็ขึ้นไปหมดทุกบ้านนะแต่จะ เท่าไหร่ก็ไม่พอนะนี่แค่หมู่ 1 หมู่ 2แค่นั้นเอง ที่ใกล้ๆวัดแถวนี้นะ ที่จริงถ้าเราไปดู สิ่งที่พระเจ้าแสดงเอาไว้เกี่ยวกับพระสงฆ์กับสังคมเนี่ยนะ จะเห็นได้เลยว่า แม้พระสงฆ์จะ ปฏิบัติกรรมฐานเจริญภาวนาก็ไม่ได้แปลว่าต้องให้ทิ้งสังคมนะ พูดภาษาชาวบ้านก็คือไม่ทิ้งชาวบ้านนะ ถ้าพระไม่ทิ้งชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่ทิ้งพระแค่นั้นนะ แต่ไม่ใช่คลุกคลีนะ คลุกคลีจนเสียพระนั่นก็ไม่ใช่นะ มันจะเห็นได้ว่า แม้สมัยก่อน พระท่านจะเจริญภาวนากัน ไม่มีแบ่งแยกแบบเนี้ยพระสายปริยัติปฏิบัติอะไรไม่มี ปฏิบัติทุกองค์สมัยก่อน จะเห็นได้ว่าพระที่ท่าน ไปอยู่ในป่าก็มีอยู่ไม่กี่รูปนะ เช่นพระมหากัสสปะท่านถือธุดงควัตรอย่างเงี้ยนะ มันสายของพระมหากัสสปะเองลูกศิษย์ลูกหาก็นั้นชอบนิยมอยู่ป่า นะท่านก็ไปอยู่ป่ากัน ส่วนรูปอื่นๆแม้จะเป็น พระอรหันต์แล้วนะสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะอยู่เมืองกันทั้งนั้นนะพระอานนท์อะไรเงี้ย นะ แต่ว่าแม้จะอยู่ในป่าเวลามีเหตุจำเป็นที่ต้อง มาช่วยเหลือ ศาสนา นะท่านก็ไม่ได้หนีหน้าหายไปไหนนะ พระมหากัสสปะเองก็ยังกลับมา หลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะทำ เป็นประธานสังคายนาครั้งที่หนึ่งนี่เป็นต้น นะ ถ้าใครที่บอกว่า ไม่ใช่กิจของสงฆ์พระต้องไปยุ่งอะไรกับชาวบ้าน มองว่าเนี่ยนี่แหละกิจของสงฆ์แหละ นะ อย่างน้อยก็ ถ้าเป็นที่พึ่งทางใจไม่ได้เป็นที่พึ่งทางกายก็ยังดีนะเท่าที่เราจะช่วยเหลือได้ นะพอที่เราจะทำอะไรได้ก็ทำกันไปแค่นั้นเอง แต่ว่า ต้องไม่เสียจุดยืนของพระด้วยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปด้วยกัน นะ เอาละมีคำถาม นะขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณก้อยทางไลน์แอดของวัด ขออนุญาตกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์ค่ะ ช่วงนี้นอกจากสวดมนต์นั่งสมาธิตามคำสอนของพระอาจารย์แล้ว ได้เริ่มออกกำลังกายที่บ้านด้วยการเดินและวิ่งบนลู่ วิ่งวันละ 30 นาที ในขณะเดินและวิ่งก็พยายามทำสมาธิ จดจ่ออยู่ที่อาการเคลื่อนไหวของกาย และได้นับเลขในใจ 1 ถึง 100 วนไปเรื่อยๆ จนครบ 30 นาที จากนั้นก็มานั่งสมาธิต่ออีกประมาณ 15-30 นาที ซึ่งขณะที่นั่งสมาธินั้น รู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ไหลลงมาตามร่างกายเรื่อยๆ ตามใบหน้า ตัว แขน ขา และรู้สึกว่าสามารถทำให้เรามีสมาธิได้นิ่งกว่าการนั่งสมาธิปกติในช่วงเช้าเจ้าค่ะ อยากกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์ว่าที่ทำแบบนี้นับว่าถูกต้องไหมคะ ขอพระอาจารย์โปรดชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ทำไมมันจะไม่ถูกเรา ขนาดอุจจาระปัสสาวะพระพุทธเจ้ายังให้รู้เลยนะ มันทำได้ทุกที่นั่นแหละนะจะด้วย นะกิจวัตรอะไรก็ช่างอันนี้เป็นเรื่องของวิปัสสนานะแต่สมถะไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะ นะสมถะต้องสงบนิ่ง นะต้องอยู่ในที่เงียบสงบจริงๆนะมีองค์ประกอบเยอะแยะไปหมดเลยแต่เรื่องวิปัสสนาไม่เกี่ยว ทำอะไรอยู่ก็รู้แค่นั้นแหละตรงๆนะวิ่งอยู่ปั่นจักรยานอยู่ได้ทั้งนั้น มันสามารถที่ทำความรู้สึกตัวได้หมดนะกำลังโกรธกำลังชอบกำลังชัง อะไรเกิดขึ้นนะรู้สึก ตามที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อันนี้ย้ำอีกครั้งนะย้ำเป็นล้านครั้งแล้วนะ รู้กายก็ให้มันเป็นกายจริงๆรู้ความโกรธก็ให้รู้ว่ามันกำลังเป็นความโกรธจริงๆไม่ใช่เราโกรธไม่ใช่ใครโกรธอะไรเงี้ย นะ หรือแม้กระทั่งเวลาผู้เจ้า เห็นจิตในจิตภายในเห็นจิตในจิตภายนอกนะ เห็นจิตในจิตภายในคือเห็นจิตตัวเองนั่นแหละเห็นจิตในจิตภายนอกคือเห็นจิตคนอื่นอย่างเงี้ยนะ บางทีก็เอ้าทำไมต้องไป สอดรู้เรื่องของชาวบ้านเขาจิตเขาจะเป็นยังไงเรื่องของเขาอะไร นะ ที่จริงแล้วนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะเวลาอย่าว่าแต่นักภาวนาเลย แม้กระทั่งคนทั่วไปก็รู้เวลาเราคุยกับเพื่อนนะเพื่อนไม่สบอารมณ์ขึ้นมา แสดงกิริยาการอะไรออกมาเราก็รู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ไอ้การรู้แบบนั้นกับการรู้ของนักภาวนาคนละเรื่อง เห็นอาการโกรธ นะเห็นอาการโกรธก็สักแต่ว่าอาการโกรธไม่ใช่เห็นใครโกรธเนี่ยนะอันนี้คือนักภาวนา แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปก็เห็นเพื่อนกำลังโกรธด้วย เรานี่พูดอะไรไม่ดีกับเพื่อนเพื่อนเลยไม่สบายใจ ตัวเองก็เลยพลอยรู้สึกผิดไปด้วยอย่างนี้ ไอ้อย่างนี้แปลว่าไม่ได้เห็นจริงๆนะ ไม่ได้เห็นอาการจริงๆกลับไปสร้างตัวตนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ตอนนั้นนะ อันนี้ก็เรียกว่าเห็นผิดที่นะ เห็นกายในกายภายในเห็นกายในกายภายนอกนะ เห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอก นะ อันถ้าเห็นคนอื่นก็ สักแต่ว่าเห็นว่าเป็นเพียงรูปอย่างหนึ่งที่มากระทบทางจักขุประสาทอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะก็เห็นแต่ว่ามันไม่ได้ไปสร้าง นะเขาก็สร้างเราอะไรขึ้นมาในขณะนั้นมันก็เลยไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ก็กลายเป็นว่าอารมณ์ที่กระทบนั้นเป็นเรื่องของการศึกษา ให้จิตได้ศึกษาเรียนรู้มันก็จบอยู่แค่นั้น นะฮะ แต่ถ้าปรุงแต่งต่อขึ้นมาเป็นยังไงคนนั้นสวยคนนี้หล่อ ยาวเลยทีนี้ ไม่จบคนนั้นคือคนที่เราชอบคนนี้คือคนที่เราชังเนี่ย มันจบที่ไหน นะมันถ้ารู้ถูกเรื่องแล้วเนี่ยมันไม่ยุ่งยากเลยนะมันกลายเป็นเรื่องของการเรียนรู้การสังเกตการศึกษาทั้งหมด นะ อ่ะเชิญ
จากคุณแจ้ It Work at Home ขออนุญาตส่งอารมณ์ค่ะ วันนี้กว่าจะได้นั่งสมาธิก็เกือบจะ 5 ทุ่มครึ่ง ก่อนนั่งภาวนาได้ตั้งมั่นในอารมณ์ รู้ตัวทั่วพร้อม พอเริ่มนั่ง มีสติดูที่ลมหายใจเข้าออก จิตฟุ้งนิดหน่อยในทีแรก และมีสมาธิดีมาก นั่งได้สักไม่ถึง10 นาที ก็รู้สึกสติรวม ศีรษะพองโต มีแสงวูบวาบคล้ายพลุในหัว ลมหายใจละเอียดมาก แต่จำคำพระอาจารย์สอนได้ว่า ก็ดูไปเฉยๆเจ้าค่ะ แต่ก็แอบพยายามเลี้ยงสติเช่น ว่าไว้ แต่ก็ไม่เที่ยง อยู่ได้สักพักไม่ถึงนาทีก็หายไป อีกสักพักก็รู้สึกใหม่เจ้าค่ะ แต่ครั้งนี้สั้นกว่าเดิม หลังจากนั้นในขณะนั่งก็รู้สึกถึงกายทั้งตัวที่นั่ง มีฟุ้งบ้าง เวลา1 ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว ออกจากสมาธิมา รู้สึกสดชื่น มีกำลังใจเจ้าค่ะ สังเกตว่าที่ผ่านมานั่งภาวนาแล้วฟุ้งมาก หลับบ้างก็มี เพราะไม่ได้มีสติสำรวมตั้งมั่นในอารมณ์ก่อนการภาวนา เหมือนกับขาดความประณีต สักว่าถึงเวลาก็นั่งเจ้าค่ะ กราบขอคำแนะนำพระอาจารย์ค่ะว่า เวลาที่นั่งภาวนาได้ดี ควรนั่งเพียงแค่ชั่วโมงเดียวตามที่กำหนด หรือสามารถนั่งไปได้ไปเรื่อยๆ โยมเคยอ่านการฝึกภาวนาที่วัดหนองป่าพงว่า พระที่วัดต้องฝึกการนั่งภาวนาทั้งคืนค่ะ
คุณไม่ใช่พระ นะ พระท่านไม่ได้ไปทำงานทำการ นะ วัดหนองสายวัดหนองพระพงนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วภาวนาทั้งคืนเนี่ยอย่างเช่นวันพระเนี่ยเขา ถือเนสัชชิกังคะกันถือธุดงค์ข้อนี้กัน ก็ไม่นอนกันเลยทั้งคืนภาวนาทั้งคืน นี่เรื่องปกติของเขา นี่พระท่านไม่ได้ต้องไปทำมาหากินอะไรอย่างอื่น นะท่านจะภาวนาทั้งคืนก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรของท่านบางทีกลางวันท่านก็พัก นะกลางวันอากาศร้อนๆเนี่ยท่านก็พักนะ ช่วงบ่ายๆเนี่ยท่านก็พักแล้วนะ ปกติจะเป็นอย่างนั้น นะ ตอนเย็นๆก็เริ่มลงมือปฏิบัติภาวนาไปทั้งคืนก็ปฏิบัติภาวนาไปทั้งคืนนะ เราต้องทำงานทำการจะไปทำอย่างนั้นใช่ที่ นะแล้วบางทีไอ้สงบนั้นก็ไม่ใช่สงบได้ทั้งคืนทั้งเมื่อไหร่ สมมติว่าบัลลังก์นี้แหมมันชั่วโมงนึงผ่านไปแป๊บเดียวบัลลังก์ต่อไปมันปวดแทบตายขึ้นมาทำไง นะ มันเอาแต่พอดีนะให้เหมาะสมกับสถานะของตนเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นการทรมาน สังขารซะจนเกินเหตุ เพียงแต่ว่า นะทั้งวันนะพยายามรู้สึกตัว อันนี้สำคัญที่สุด นะพยายามให้มันรู้สึกตัวต่อเนื่องดีๆเถอะนะ ชั่วโมงนึงก็ถือว่าดีพอแล้วนะสำหรับนะฆราวาสญาติโยมทั้งหลายที่ทำงานทำการกันอยู่ แต่ถ้าวันไหนว่างเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปทำงานจะนั่งภาวนาทั้งคืน นะอันนั้นก็แล้วแต่ความเพียรของตนเอง นะความมานะบากบั่นของตนเองไปอันนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร นะ เพราะฉะนั้น เวลามันสงบขึ้นมามันก็ชอบก็อยากจะทำอยากจะนั่งนานๆเรื่องธรรมดาดูให้ทันนะ ไอ้ที่ชอบที่ชังอยู่ที่ใจนะดูให้ทัน นะพอมันไม่สงบก็ไม่ชอบมันมักจะเป็นอย่างนั้นนะ วันไหนไม่ค่อยสงบก็ไม่อยากนั่งแล้วนะ ชั่วโมงนึงก็นานเกินไปละ อันนี้สงบก็อยากจะนั่งทั้งคืนนะนี่เป็นเรื่องปกตินะไปดูให้ทัน นะเชิญ
จากคุณหน่อย It Work at Home ขอส่งสภาวะการปฏิบัติค่ะ ที่ผ่านมาปฏิบัติในรูปแบบทั้งเช้าและเย็นทุกวัน ตอนกลางวันก็เจริญสติ บางวันก็ต่อเนื่องได้ดี บางวันก็หลุดยาวเจ้าค่ะ ช่วงนี้นั่งสมาธิไม่สงบเลยค่ะ ฟุ้งมาก คงเป็นเพราะว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วที่ผ่านมา เจ๊เจ้าของตลาดที่โยมขายของอยู่ เรียกไปคุย ให้โยมขยายร้านเอาแผงเพิ่ม จริงๆไม่อยากได้เลย โยมบอกเจ๊เขาไปว่าหนูแก่แล้ว อยากจะถอยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล คุณสามีบอกเจ๊เขาอยากให้เอาก็เอาไปเหอะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาเรียกแปะเจียตั้งเป็นแสน แต่นี่เขาให้ฟรีๆเลย ตอนนี้ที่บ้านมีโยมกับคุณสามีอยู่กันแค่2คน ซึ่งถ้าโยมไม่ได้ไปไหนก็คงไม่มีปัญหา แต่โยมมีแผนเอาไว้ว่าวันที่ 24 พฤษภาเดือนหน้า โยมจะเดินทางไปเยี่ยมลูกที่อังกฤษ ทุกอย่างเตรียมการไว้หมดแล้ว พอมีเรื่องนี้เข้ามาความห่วงหน้าพะวงหลังก็เกิดขึ้น จะเอาอะไรมาลงขาย จะจ้างลูกน้องอีกกี่คนดี แฟนอยู่คนเดียวจะดูแลทั่วถึงไหม นั่งสมาธิก็หาความสงบไม่ได้เลย ปรุงแต่ง ฟุ้งซ่าน หลง จมอยู่กับความคิด บางครั้งก็อ๋อ มันก็เกิดขึ้นค่ะว่าไอ้ที่เราหลงอยู่นี่มันคือความทุกข์แบบโลกโลกนี่เอง มันคิดได้ค่ะ แต่พอนั่งสมาธิทีไร มันก็ฟุ้งอีกทุกที โยมคงต้องดูสู้กับมันไปอีกสักพักใหญ่ ให้สัญญากับตัวเองเขาว่าจะไม่ทิ้งความเพียรจนกว่าปัญญาจะเกิด กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่คอยสั่งสอนค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับแผงอะไรนั่นหรอกนะฮะ บทมันจะฟุ้งมันก็ฟุ้งระเบิดระเบ้อนะเวลาสภาวะมันเดินหน้าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเป็นเพราะเรื่องนู้นเพราะเรื่องนี้มันไม่เพราะเรื่องอะไรทั้งนั้นแหละนะ นั่นมันเรื่องของสมมุติ นะความฟุ้งนั่นเป็นเรื่องของปรมัตถ์นะ นะไอ้เรื่องแผงนั่นมันเรื่องสมมุตินะก็รู้อยู่ว่าเป็นสมมุตินั่นแหละคิดออกอยู่ว่าเป็นสมมุตินะ เป็นเรื่องทางโลกเป็นเรื่องสมมุติอะไรเงี้ย แต่ว่าปัญหาคือฟุ้งรู้ไหมว่าฟุ้งอยู่คิดรู้ไหมว่าคิดอยู่ ไอ้ความฟุ้งความคิดเนี่ยนะไอ้อาการของความคิดอาการของการฟุ้งพวกนั้นเป็นเรื่องของอารมณ์กรรมฐานทั้งหมดนะ อย่าไปคิดว่า มันจะต้องไม่มีเรื่องอะไรถึงจะสงบต่อให้ไม่มีเรื่องอะไรมันก็ฟุ้งถ้ามันจะฟุ้ง ท่านมีเหตุปัจจัยให้ฟุ้งมันก็ฟุ้งแค่นั้นเอง นะต่อให้ไม่มีเรื่องอะไรเลยหรือต่อให้มีเรื่องมากมายมันก็สงบได้ท่านมีเหตุปัจจัยให้สงบ นะเพราะมันก็อยู่ที่ รู้เท่าทันอาการของความคิดอาการของความฟุ้งนั้นหรือเปล่า นะไม่ใช่อยู่ที่เรื่องข้างนอก นะเรื่องข้างนอกมีมาทุกวันนะ นะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่พูดง่ายๆก็คืออารมณ์เหล่านี้มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเป็นปกติทั้งวันอยู่แล้ว ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะ เพียงแต่ว่าอารมณ์มันแรงมากพอหรือเปล่าที่จะให้จิตเข้าไป ติดจมอยู่กับเรื่องนั้นนะบางทีอารมณ์ดีก็ติด อารมณ์ไม่ดีก็ติดใช่ไหมอารมณ์ที่น่าชอบใจไม่น่าชอบใจมากระทบมันก็หลงติดได้ทั้งนั้นถ้าเราสติมีสติไม่ทันเนี่ยนะ แต่ถ้ามีสติรู้ทันอยู่เนี่ยจะดีหรือไม่ดีไม่ได้มีความหมายอะไรนะแต่เรารู้ถูกเรื่องถูกที่นะ เชิญ นะหมดคำถามแล้วนะเพราะฉะนั้น ฝากไว้นะไปดูให้ถูกที่แค่นั้นแหละนะ ทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีๆนะตอนนี้ถ้า เห็นว่าความคิดเกิดขึ้น นะแล้วรู้ว่าเป็นเพียงความคิดอย่างที่ มันเป็นจริงๆเนี่ยรู้อย่างที่มันเป็นรู้อย่างที่มันเป็นเนี่ยความนี้เราฟังกันมาจน ขี้เกียจจะฟังเนาะ นะรู้ตามความเป็นจริงรู้อย่างที่มันเป็นอย่างนี้นะแต่ปัญหาคือเรารู้อย่างที่มันเป็นจริงๆได้ไหม นะรู้ตามความเป็นจริงจริงๆได้หรือเปล่า มันรู้ทีไรมันปรุงแต่งต่อทุกทีรู้ทีไรมันคิดต่อทุกที เพราะอะไรเพราะว่า มันสั่งสมสิ่งนี้มาไม่รู้กี่สิบปีแล้วตั้งแต่เราเกิดมาหรือถ้าพูดให้แบบตาไม่เห็นก็สั่งสมมันมากี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ นะการที่เราไปจมปรุงเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะตามโลกสมมุติเนี่ย มันเป็นมายาวนานนะอยู่ๆจะให้มัน ไปรู้ถูกต้องขึ้นมาทันทีมันไม่ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราภาวนาเนี่ยขอให้คำนึงถึงว่า นะ เรา ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการที่ฝึกตัวเอง นะอยู่ในขั้นตอนของการฝึกตัวเอง นะเพราะมันอาจจะเผลอไปมั่งอาจจะหลงไปมั่งอาจจะไปจมอยู่กับเรื่องความคิดปรุงแต่งเหล่านั้นบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกเพียงแต่ว่า นะพอมันรู้ตัวก็ฝึกกลับมาอยู่กับเองตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นจริงๆคิดก็คือคิด ไม่ใช่ใครคิดไม่ใช่คิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อย่างนี้ได้แล้วมันจบ แต่ถ้าคิดแล้วมันก็คิดยาวต่อปรุงต่อวุ่นวายกับความคิดเหล่านั้นอยู่ นี่ก็แปลว่าทำยังไงมัน ก็ลงร่องเดิมนะลงร่องเดิมที่เราเคยลงมันมานั่นแหละนะไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นนี้ ก็ต้องไปฝึกเอานะไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก แต่พอฝึกไปสักระยะหนึ่งก็เริ่มมีนิสัยใหม่ขึ้นมาที่จะกลับมา รู้ตามความเป็นจริงจริงๆอย่างที่มันเป็นนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์